โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบ ของผลเวนอมแล้วก็หมัดแวมไพร์แล้วก็ดาบกาวิตี้ทุกคนนะ คือเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่ค่อนข้างจะ เล่นง่ายมากๆทุกคนนะสามารถเล่นบนฟ้าได้ด้วยนะทุกคนเซตนี้นะทุกคนถือว่าค่อนข้างจะ perfect ในระดับหนึ่งนะผมว่าแล้วก็ผลพิษขายในช่วงนี้ด้วยทุกคนนะ ก็คือตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยคือผลพิษขายนะใครที่ซื้อไม่ทันก็ น่าจะมันน่าจะขายบ่อยอยู่นะผลพิษสำหรับผมว่านะ แล้วก็ส่วนเซตเรานี่ทุกคนก็จะมี ประมาณที่คนใช้หลักๆก็จะมี3อย่างนะคนก็หมัดแวมไพร์แล้วก็ ผลเวนอมแล้วก็ดาบกาวิตีนะส่วนของแต่งเนี่ยผมใช้เป็นผ้าคลุมคาตาคุรินะคนนะเอามามองไกลเฉยๆนะคนนะคือผมเป็นคนชอบมองไกลนะทุกคนมองการไกลนะประมาณนั้น แล้วก็ ส่วน status เนี่ยผมอัพเป็นสายผลนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับเซตนี้นะ ก็ส่วนคอมโบนี่ก็ค่อนข้างจะง่ายทุกคนนะไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่ทุกคนก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนช่วงต้นคลิปนั่นก็คือ มันสามารถเล่นบนฟ้าได้ทุกคนนะค่อนข้างจะเล่นง่ายด้วยนะทุกคน คอมโบก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะทุกคนนะ แล้วก็ผลเวนอมเนี่ยเป็นผลที่ค่อนข้างจะแรง damage หนักอยู่แล้วทุกคน2 skill นี่คือตายเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าแบบโดนจังๆนี่คือตายเลยนะทุกคน2 skill นะ เอ้ยไม่ใช่ดิถ้าแบบโดนจังๆนี่คือเกือบตายเลยนะ2 skill ถ้าแบบ ศัตรูยืนบนพิษเราอ่ะนั่นแหละมันอาจจะตายจริงๆเลยก็ได้ทุกคนผมว่านะ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมก็น่าจะพูดมากแล้วทุกคนนะก็ก่อนที่ไปดูคอมโบแรกนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะถ้าทุกคนกดแล้วก็ไปดูคอมโบแรกเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคไปลี ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบแรกนะ ผมว่าเล่นบนฟ้าค่อนข้างจะดีมากนะคนคอมโบนี้นะ หรือแบบใครที่แบบ หาแบบคอมโบที่แบบเล่นบนฟ้าแบบชิวๆเนี่ยผมว่าคอมโบนี่คือดีมากแล้วก็ผลเวนอมนี่คือเป็นผลที่สแปมได้ค่อนข้างจะดี คอมโบกับดาบกาวิตี้นี่ค่อนข้างจะ work มากนะคนนะแล้วก็คอมโบกับ หมัดแวมไพร์ที่แบบ skill ค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นเรื่องการคอมโบอยู่แล้วทุกคนมันเลยแบบเป็นเซตที่ค่อนข้างจะ perfect นะผมว่าค่อนข้างจะดีมากนะสำหรับเซตนี้นะทุกคน ประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบแรกนะก็ไปดูคอมโบ2ต่อเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคไปลี ประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบ2นะค่อนข้างจะถือว่า เล่นค่อนข้างจะ ยากกว่าคอมโบแรกนิดหน่อยนะคนแต่อันนี้ก็น่าจะผมว่าน่าจะ มันน่าจะเล่นบนฟ้าได้เหมือนกันนะอันนี้คือมันก็ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นบนฟ้าได้เหมือนกัน skill มันก็ไม่ได้แบบ กดดินเท่าไหร่นะผมว่ามันน่าจะเล่นได้อยู่ประมาณนั้นนะคน ก็จะประมาณนี้สำหรับ2คอมโบ1เซตที่ผมจะมาแนะนำทุกคนนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือคอมโบอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยทุกคนนะผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคน ก็จะอ่านแล้วก็น่าจะตอบนะทุกคนนะก็คือแบบ ก็ตั้งใจแหละก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้ว่าผมทำอะไรนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย